เพลงกล่องที่สองขอดูสีทองขอดูสีทองขอดูสีทองมาสีทองมาสีทองมาได้ชัวร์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 นี่นี่นี่ เพลงได้แล้วครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคผมวันนี้มันก็มีกิจกรรม ที่ ชุดกิจกรรมชุดเก่าเลยนะเป็นชุด น่าจะเป็นชุดรวม4แรปเปอร์นะคุณดูนะตอนนี้มันก็มาอยู่มันก็มา2แรปเปอร์นะที่มัน collab แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมปืน มันคือปืนอะไรอะ ปืนนี้ก็พี่ลองสุ่มดู เอง โอ้ มันกด10กล่องไม่ได้เว้ยเพราะผมมีแค่8เดี๋ยวเอาไป มันต้องมีสิทธิ์ได้บ้างแล้วนะ โอ้กล่องทองได้ไม่ถาวรไอ้ไว ไปครับยาวๆเลยยาวๆเลย มันต้องมีถาวรเชื่อดิมันต้องมีถาวรมันต้องมีถาวร โอ้โห ไม่ถึง10กล่องวะช่างมันโอเคเดี๋ยวมาดูอันนี้เลยนะผมชุดนี้ก็เป็นชุดของUrboyTJ กับ lazyloxy นะสองชุดนี้คือพี่ยังไม่มีทั้ง2ชุดเลย นะผมสุ่มครั้งละ60นะคนดูแล้วก็10ครั้งก็600นะ มาทั้งหมด8วันเนาะ ชอบว่ะเนี่ยผมชอบแว่นมันเนี่ยดูนะเป็นเส้นแล้วก็อีกอย่างที่คนเขาใส่กันคือเกงเว้ยกางเกงนี้คือ สามารถ ชอบว่ะไอ้กางเกงนี้นะผมแล้วก็มันมีชุดอะไรอีกอะ ชุดแรปเปอร์วะชุดอะไรวะต่างๆชุดชุดล้อไฟชุดล้อไฟนี้เมื่อก่อนเขานิยมนะชุดนี้ถ้าใครทันยุคเก่าๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถนำโทเค็นไปแลกได้เว้ย โทเค็นเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะ100มั้งถ้าจะไม่ผิดนะคุณดูนะ แล้วก็อีกอย่างคือชุดนี้ก็มีโอกาส drop นะ drop แบบคู่เลยนะผมเดี๋ยวพี่จะกดแบบ600เลยนะฮะ602ถ้าผมกด600ก็11กล่อง ถ้าผมหมดไป2ถ้ากดไป2ครั้งก็1,200เนาะ1,200ได้ประมาณ22กล่อง22กล่องเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ทั้งหมด ได้กี่โทเค็นเนาะ ไปครับผม10กล่องแรก10กล่องแรกมันต้องได้ของดีบ้างแหละไม่ใช่ว่ามันจะได้ของกากเสมอไปแหละ นี่10 20 30 40ผมมากับเรือผมคือเรือกางเกงอะไรมาวะ แล้วก็ตอนนี้โทเค็นมีอยู่11เฮ้ยจริงดิ เฮ้ย ผมว่าหมดเยอะจริง ดูนะแค่แล้วกล่องผมได้แค่11เอง เองกล่องที่2ขอดูสีทองขอดูสีทองขอดูสีทองมาสีทองมาสีทองมาได้ชัวร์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 นี่นี่นี่ เป่งได้แล้วครับผม UrboyTJ <coughs> UrboyTJ พอได้เกงสามได้เกงสาม โอเคเปิดไปเลย โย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 แล้วก็โทเค็นตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด กี่โทเค็นวะ ผมไล่หมดทั้งสองชุดเลย แต่ขอไปดูโทเค็นก่อน โทเค็นมันต้องใช้ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ ขอดูก่อนนะ มีท่าบัมด้วยรถบัมอ๋อแล้วนี่พี่มีแล้วอ๋อมันใช้ทั้งหมด50เองคนดู งั้นอย่างน้อยก็ประมาณสัก 2,000 กว่าคนดูจริงไปครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบ เกือบ เกือบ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  ไปครับ ด่านนี้คือสีทองมาปะสีทองมาปะสีทองไม่มาว่ะกดข้ามไปเลย ได้ล้อไฟมาเว้ยตอนนี้พี่มีโทเค็นอยู่ประมาณ14งั้นพี่ขอกด44มันก็ขาดไม่เยอะแล้วนี่หว่างั้นขอไป60แล้วกัน โอเคน่าจะได้นะ น่าจะได้เนาะ น่าจะได้น่าจะได้ น่าจะได้น่าจะได้ โอ้ขาดอีกแค่หนึ่งเองUrboyTJ ไม่ใช่ยูบอยดีกว่ามันคือชุดอะไรวะนี่ อันนี้ของเลซี่เนาะ อันนี้คือยูบอยใช่ป่าววะ จำไม่ได้วะ ขาดอีกแค่หนึ่งโทเค็นไปครับผมน่าจะ60 60 60 60ไปครับ ไปเอง นี่ไงหนึ่งพอดีเลยเหมือนมึงรู้อะเหมือนมึงรู้อะ ไปครับผมชิ้นที่สองนะฮะชิ้นที่สองนะฮะ คนแรกมันเลยนะครับผม เปิดไปเลย นี่ แต่ไปดูรีวิวในเกมกันดีกว่านะผม พี่ก็เสียไปทั้งหมด เมื่อกี้พี่มีหมื่นก็2,000เพชรเนาะก็คิดว่าชุดละ1,000ก็ไม่แพงนะคนดูนะหรือว่าใครดวงดีหรือว่าดวงร้ายโชคร้ายอ่ะคนที่โชคร้ายก็ทำบุญเยอะๆละกันนะผม <laughs> เราเลยคือถ้าใครดวงดีกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์ได้แต่ขอแบบได้2ชุดนะแบบคอมเมนต์ผมได้2ชุดหมดแค่500-600แบบนี้ พอได้คิงได้อยู่แต่ถ้า รีวิวก่อนดีกว่า ดู นี่
Time to slice and dice.
มันน่าจะมีชุดหนาอะไรเลยคือหลายคนก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับผม มันมานานแล้วชุดนี้นะครับนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันอีกเกมหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกเกมที่ไหน ล่ะ
Time to slice.
อีกตัวหนึ่งเป็นชุด มายาราบเอ้ยมันไม่ใช่ยูบอยงงไปหมดแล้วตอนนี้คือตัวนี้ไอตัวนี้คือชุดมายาราบ และคืออีกตัวหนึ่งคือชุด ขอหาก่อน นี่คืออีกตัวหนึ่งคือชุดของ The Boy ใช่ นะครับ นี่ The Boy 2J เอ้ย TJ ภาพไปดูกันไปดูกันนี่นะ ฮะ
Time to slice and dice.
ส่วนมากคือคนจะแยกกางเกงเว้ย แยกเกงกับชุด ใช่ป่าวะกับชุดแยกเกงแยกเกงเมื่อก่อนมันน่าจะแพงกว่านี้เนาะแต่นี้มันมาแค่2,000 2,000ไม่แพงนะผมว่าถือว่าแพงมันก็แพงแหละสำหรับมันแพงแหละเมื่อก่อนมันแพงแหละ แต่ตอนนี้มันก็แพงเหมือนเดิมแหละนะครับ ชุดนี้มันก็
Time to slice and dice.
มีแว่นตาเนาะ ทรงผมแล้วก็เสื้อ มัน จะเขียนคำว่า
Time to slice and dice.
นี่ กติเอ้ยไม่ใช่กติดิคำ เป็นคำอะไรของมันวะเป็นคำของที่มันพูดอะที่เมยราพูดอะ
Time to slice and dice.
ของกับผมชอบอะ ของกับรองเท้า ก็มันก็มีอีก2ชุดนะเป็นชุดของออร์แกนิกกับ อีกตัวนึงคือชื่ออะไรวะหรือว่าผมพูดผิดว่าชื่อผมจำไม่ได้เหมือนกันถ้าผิดตรงไหนก็พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ น่าจะผิด บ้าง โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ 2,000 เพชรถ้าใครหมดน้อยกว่าพี่ก็ยินดีด้วยถ้าใครหมดเยอะกว่าพี่ก็เสียใจด้วยนะครับผม หรือว่าใครหมดเท่าพี่ก็ แท็กดิวกันได้นะฮะ ใครสวัสดีพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกันด้วยกับกิจกรรม นี่นะฮะ เป็นกิจกรรม ระดับแรแต่พี่ยังไม่ได้แต่พี่ไม่เล่นนะเบอร์นี้พี่น่าจะไม่สุ่มเนาะ โอเค ขึ้นใหม่เนาะ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่โอเคครับผมตอนนี้พี่ต้องขอตัวลาไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม